อาเล็กอยากเรียนรู้โบว์ เมลดาไปเรื่อยๆ คบใครก็หวังไปถึงอนาคต เปิดตัวศึกษาดูใจกันมาระยะหนึ่งแล้วสำหรับหนุ่มคลั่งรัก อย่างอาเล็ก ธีรเดชและนางเอกสาวโบว์ เมลดา ล่าสุดอาเล็กเปิดใจถึงความรักครั้งนี้ว่าแฮปปี้และมีความสุขมากทุกวัน และทุกวันนี้ก็ใช้ชีวิตปกติดี ส่วนความสัมพันธ์ทุกวันนี้ก็ดีขึ้นเรื่อยๆ แม้ที่ผ่านมาไม่ได้มีแค่โมเมนต์สวีทอย่างเดียว เรื่องที่ไม่เข้าใจกันก็มี แต่ความสัมพันธ์ก็จริงจังมากขึ้น อาเล็กยอมรับว่าก่อนหน้านี้คบใครก็มีดราม่า แต่กับโบรู้สึกว่าไม่มีข่าวโจมตีเลย ทุกวันนี้เรามีประสบการณ์ที่ดีร่วมกัน สำหรับวาเลนไทน์ที่จะถึงนี้ ก็ตั้งใจจะชวนกันไปงานแต่งของเพื่อน ไม่ใช่การพาไปซ้อมรับดอกไม้ แต่ถ้าโบอยากร่วมสนุกในงานตนก็ยินดี ส่วนแพลนอนาคตในวัย 33 ปี เจ้าตัวเคยคิดอยากมีครอบครัว เพราะที่ผ่านมาเพื่อนๆรุ่นเดียวกันก็มีข่าวดีกันหลายคู่ ส่วนเจ้าสาวจะเป็นโบเลยหรือเปล่า อาเล็กลั่นคบใครก็หวังไปถึงอนาคตอยู่แล้ว